รองเท้าแปดแบบที่อันตรายและสามวิธีเปลี่ยนชีวิต รู้ไหมว่าแต่ละปีมีผู้สูงวัยล้มบาดเจ็บกว่า สามแสน คน และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเหตุการณ์เกิดจากเลือกรองเท้าไม่เหมาะสม โรคเงียบนี้ทำให้หลายคนสูญเสียอิสระและการเคลื่อนไหว รู้จักโทมัสวัย เจ็ดสิบสอง ปีครูเกษียณ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเมื่อรองเท้าหลุดลื่นบนพื้นเปียก เขาสะโพกหัก และหมอบอกอาจเดินไม่ได้อีก แต่วันนี้เราจะพาคุณดูว่าเขาฟื้นตัวได้อย่างไร จากเดินไม่ไหวกลับไปเดินป่ากับหลานได้อีกครั้ง ทั้งหมดเพราะเขาหยุดทำแปดความผิดพลาดเรื่องรองเท้า และทำตามสามคำแนะนำง่ายๆที่เปลี่ยนชีวิต ยินดีต้อนรับสู่คำแนะนำเพื่อผู้สูงวัย ที่เรานำข้อมูลจริงมาสู่ทางแก้ใช้ได้จริง เพราะรองเท้าคู่เดิมที่คุณเคยใส่เมื่อวัย สี่สิบ อาจทำให้คุณพิการตอนอายุ เจ็ดสิบ ไม่ใช่เรื่องเวอร์แต่นี่คือเรื่องชีววิทยา เมื่อเราอายุมากขึ้นความสัมพันธ์กับพื้นก็เปลี่ยน และรองเท้าก็ต้องเปลี่ยนตาม เท้าของเรามีการเปลี่ยนแปลงสามอย่างสำคัญ หนึ่งชั้นไขมันใต้เท้าจะบางลงมาก ทำให้กระดูกและเส้นประสาทรับแรงกระแทกเต็มๆ สองตัวรับประสาทที่ช่วยเรื่องการทรงตัว จะเสื่อมลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังอายุ หกสิบห้า สามข้อต่อต่างๆจะไวต่อการผิดแนว การเดินเพี้ยนเล็กน้อยอาจกลายเป็นปวดทั่วร่าง โทมัสพบความจริงนี้แบบเจ็บตัวจริงๆ เขาบอกว่าผมใส่รองเท้าแบบเดิมมาตลอด ไม่มีใครบอกเลยว่าเท้าของผมเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้เราจะเผยแปดรองเท้าที่อันตราย ที่แอบพรากความสามารถในการเคลื่อนไหวไป และยังมีสามวิธีง่ายๆที่หมอเท้าแนะนำให้พ่อแม่ แต่น้อยครั้งจะพูดกับคนไข้ เทคนิคเหล่านี้ช่วยโทมัสกลับมาเดินได้ และอาจช่วยคุณได้เช่นกัน ถ้าคุณอยากได้คำแนะนำแบบนี้อีก กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลย เพื่อสุขภาพเท้าที่ดีและอนาคตที่เคลื่อนไหวได้ หากคุณได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ช่วยกดไลค์เพื่อให้ผู้สูงวัยคนอื่นเห็นข้อมูลสำคัญนี้ คุณเคยเจ็บเท้าจนใช้ชีวิตลำบากไหม หรือเคยพลาดกิจกรรมที่คุณรักเพราะปวดเท้า เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่างเลย คุณอาจช่วยให้คนอื่นได้รู้ตัวก่อนเกิดปัญหา เริ่มจากรองเท้าคู่แรกที่หลายคนคิดว่าไม่อันตราย แต่จริงๆแล้วซ่อนภัยเงียบไว้ รองเท้าส้นสูงแม้จะเป็นส้นเตี้ยแค่สองนิ้ว ก็สามารถเปลี่ยนน้ำหนักร่างกายให้โน้มไปข้างหน้า แรงกดลงบนหน้าเท้าจะเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิ้วเท้าถูกบีบและกดซ้ำๆหลายพันครั้งต่อวัน นี่ยังไม่นับว่าเข่าหรือหลังต้องชดเชยท่าทางผิด สร้างปัญหาแนวร่างกายตลอดทั้งตัว เจเน็ตภรรยาโทมัสเรียนรู้เรื่องนี้ตอนอายุ หกสิบแปด เธอใส่ส้นสูงแบบดูเหมาะสมไปทำงานตลอดชีวิต หลังเกษียณเท้าของเธอก็พัง ตาปลาที่เคยเพิกเฉยกลายเป็นแผลที่ทนไม่ไหว สุดท้ายต้องผ่าตัดเท้าฟื้นตัว สิบสอง สัปดาห์ทำให้พลาดทริปท่องเที่ยวที่เธอวางแผนกับสามีไว้ เรามีภาพแผนที่ความกดของเท้าขณะใส่ส้นสูง พื้นที่สีแดงแสดงถึงแรงกดที่เป็นอันตราย ที่ทำให้โครงสร้างเท้าเปลี่ยนไปทีละน้อย เท้าในวัย หกสิบ ปีเดินมาแล้วกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านก้าว แต่ละก้าวหากใส่รองเท้าผิดอาจสร้างความเสียหายสะสม สิ่งที่หมอมักไม่พูดคือผลสะสมตลอดหลายปี แม้ตอนนี้จะใส่ไม่บ่อยแต่ผลของอดีตยังตามมา เท้าผิดรูปนิ้วคดเอ็นร้อยหวายหดสั้น เหล่านี้เพิ่มความเสี่ยงล้มและปวดเรื้อรัง คุณยังมีส้นสูงอยู่ในตู้หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังคิดใหม่เกี่ยวกับมัน คอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปรองเท้าเลย ต่อไปเราจะพูดถึงรองเท้าคู่ที่สอง หลายคนในเมืองร้อนอาจชอบใส่ แต่จริงๆแล้วทำลายสุขภาพเท้าอย่างหนัก นั่นคือรองเท้าแตะคีบ รองเท้าแตะคีบดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่จริงๆแล้วทำลายเท้าแบบไม่รู้ตัว ทุกร่างก้าวเท้าต้องเกร็งนิ้วเพื่อหนีบอรองเท้า ท่าทางนี้ทำให้การเดินผิดธรรมชาติ และสร้างความตึงทั่วฝ่าเท้า รองเท้าทั่วไปจะขยับตามเท้าเรา แต่รองเท้าแตะกลับบังคับให้เท้าปรับตามมัน ซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่เท้าสูงวัยต้องการ แย่กว่านั้นรองเท้าแตะไม่มี support เลย ไม่มีส่วนรับแรงกระแทกจากพื้น แรงกระแทกจึงส่งตรงถึงกระดูกและข้อ วัยรุ่นอาจยังทนได้ แต่หลังอายุ หกสิบ เนื้อเยื่อฟื้นตัวยากขึ้นมาก โธมัสเจอปัญหานี้ระหว่างทริปเกษียณที่ฟลอริดา เขาใส่รองเท้าแตะตลอดไปสนาม เดินร้านอาหารและเดินชายหาดเป็นไมล์ วันที่สามเขาเจ็บส้นเท้าจนลงน้ำหนักไม่ได้ แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นรองช้ำ คือเส้นเอ็นที่ส้นเท้าอักเสบ ต้องทำกายภาพบำบัดนานหกเดือน ทำให้เสียเวลาเคลื่อนไหวไปครึ่งปี ผู้สูงวัยหลายคนไม่รู้ว่า ความเจ็บเท้าไม่หยุดแค่ที่เท้า พอเราเดินผิดเข่าก็รับแรงเพิ่ม สะโพกต้องขยับไม่สมดุล และหลังต้องรับแรงชดเชยทั้งหมด รองเท้าแยกคู่เดียวกระทบทั้งร่างกาย แม้คุณใส่รองเท้าแตะมาทั้งชีวิต แต่เท้าที่มีอายุก็ไม่ทนเหมือนเดิม สิ่งที่เคยไม่ต้องการกลับจำเป็นหลังวัยหกสิบ และความผิดพลาดต่อไป คือสิ่งที่หลายคนกำลังใส่อยู่ตอนนี้ แต่ไม่รู้เลยว่ากำลังทำลายขาและเข่า รองเท้าผ้าใบที่เสื่อมสภาพ นี่คือรองเท้าคู่ที่สามที่หลายคนใส่อยู่ รองเท้าผ้าใบที่ดูดีภายนอกแต่เสื่อมภายใน รองเท้ากีฬาเสียความสามารถในการ support ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก เดือนของการใช้งาน แม้จะยังดูใหม่ไม่มีรอยขาดหรือสกปรก แต่ชั้นโฟมกลางที่รับแรงกระแทก จะเสื่อมแบบเงียบๆโดยไม่มีสัญญาณชัดเจน ทำให้ข้อเข่าข้อเท้าต้องรับแรงเต็มๆ แรงกระแทกจากการเดินอาจสูงถึง ห้า เท่าของน้ำหนักตัว นี่คือกับดักของผู้สูงวัยยุคประหยัด หลายคนเติบโตมากับแนวคิดใช้จนพัง รวมถึงรายได้หลังเกษียณที่จำกัด เลยทำให้ใส่รองเท้าคู่เดิมนานเกินไป โธมัสก็เคยคิดแบบนี้เขาใส่ผ้าใบคู่เดิมสามปี ดูเหมือนยังดีไม่มีรอยขาดสีสะอาด เขาไม่รู้เลยว่าปวดเข่าเพราะรองเท้าคู่นั้น จนต้องหยุดกิจกรรมหลายอย่าง แต่เมื่อเปลี่ยนรองเท้าใหม่ที่มี support อาการปวดเข่าก็หายไปภายในสองสัปดาห์ รองเท้าใหม่ราคาแค่ สองพันห้าร้อย บาท ช่วยให้เขาไม่ต้องผ่าตัดเปลี่ยนเข่ามูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้าน คุณลองตรวจรองเท้าของคุณดูไหม ลองบิดรองเท้าจากส้นไปปลายเท้า ถ้าบิดได้ง่ายเกินไปแปลว่า support หายแล้ว รองเท้าที่ดีควรงอได้เฉพาะบริเวณหน้าเท้า ไม่ควรบิดได้ทั้งรองเท้าเหมือนผ้าคีริ้ว ถ้าคุณยังใส่รองเท้าคู่เดิมมานานกว่า หก เดือน วันนี้อาจถึงเวลาที่ควรเปลี่ยน เพื่อป้องกันอาการปวดที่ไม่จำเป็น และค่าใช้จ่ายที่มากเกินไปในอนาคต รองเท้าคู่ถัดไปอาจอยู่ข้างเก้าอี้คุณตอนนี้เลย รองเท้าสลิปเปอร์แบบไม่มีส้น นี่คือรองเท้าอันตรายคู่ที่สี่ หลายคนใส่ในบ้านเพราะคิดว่าสบาย แต่จริงๆแล้วเป็นของอันตรายที่แอบซ่อนอยู่ เมื่อคุณใส่สลิปเปอร์แบบไม่มีส้น ท่าทางการเดินของคุณจะเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว นิ้วเท้าต้องเกร็งทุกก้าวเพื่อไม่ให้รองเท้าหลุด ทำให้ช่วงก้าวสั้นลงกล้ามเนื้อเกร็งมากขึ้น ส้นเท้าจะยกขึ้นเร็วเกินไปในจังหวะเดิน และความมั่นคงของข้อเท้าลดลงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้เสียสมดุล โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ข้อมูลน่าตกใจคือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการล้มในบ้าน เกี่ยวข้องกับรองเท้าในบ้านที่ไม่เหมาะสม และตัวการหลักคือรองเท้าแบบไม่มีส้น การล้มมักเกิดตอนต้องรีบหรือเปลี่ยนท่าทางไว เช่นเดินไปเปิดประตูหรือเดินขึ้นบันได โทมัสเห็นอันตรายนี้กับตาตัวเอง เมื่อรูทเพื่อนบ้านวัย เจ็ดสิบแปด ปีล้มตกบันได เธอใส่รองเท้าแบบไม่มีส้นมาหลายสิบปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมาก เธอล้มและข้อมือหักต้องพักฟื้นหลายเดือน ส่งผลให้ขาดอิสระในการใช้ชีวิต สิ่งที่ทำให้รองเท้านี้อันตรายคือความรู้สึกคุ้นเคย มันใส่ง่ายนุ่มและดูไม่น่ากลัว แต่จริงๆแล้วกำลังทำลายสมดุลของคุณทุกก้าว ความเสี่ยงจะยิ่งสูงขึ้นหลังอายุ หกสิบห้า เพราะระบบทรงตัวของร่างกายอ่อนลงอยู่แล้ว ลองคิดดูคุณจะขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดไหม เพียงเพราะมันรู้สึกสบายกว่า แต่หลายคนกลับยอมเสี่ยงล้ม เพียงเพราะรองเท้าสบายและใส่ง่าย คุณจะตกใจเมื่อรู้ว่าหมอเท้าแนะนำอะไร พวกเขาแนะนำรองเท้าสำหรับในบ้านแบบใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงในการล้ม ซึ่งช่วยลดโอกาสล้มได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการทดลอง รองเท้าอันตรายคู่ที่ห้า แอบอยู่ใกล้ตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ รองเท้าพื้นเรียบลื่นหรือพื้นสึกหรอ เป็นภัยเงียบที่เปลี่ยนพื้นบ้านให้กลายเป็นกับดัก มาดูรองเท้าหนังหรือรองเท้าทางการที่ผู้สูงวัยนิยม ลองพลิกดูใต้พื้นรองเท้า จะเห็นว่าพื้นเรียบไม่มีลายยึดเกาะแล้ว แม้แต่รองเท้าใหม่บางคู่ก็ออกแบบเน้นสวยงาม แต่กลับใช้พื้นหนังที่เกาะพื้นได้น้อย ความสามารถในการยึดเกาะพื้น จะลดลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อพื้นรองเท้าสึก และเมื่อรวมกับสถานการณ์ธรรมดาในบ้าน เช่นน้ำหยดบนพื้นครัวพื้นห้องน้ำเปียก หรือแม้แต่น้ำค้างบนบันไดนอกบ้าน ก็อาจกลายเป็นอุบัติเหตุร้ายแรง โธมัสเจอเหตุการณ์นี้ก่อนการล้มครั้งใหญ่ เขาใส่รองเท้าหนังคู่โปรดเดินในครัว ภรรยาเช็ดเคาน์เตอร์แล้วน้ำกระเด็นลงพื้นนิดเดียว เท้าของเขาลื่นจนล้มโดยไม่มีเวลาตั้งตัว ถึงจะไม่หักแต่บิดหลังอย่างแรงจนปวดเป็นสัปดาห์ มันคือสัญญาณเตือนที่เขามองข้าม คิดว่าเป็นแค่เกือบล้มไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ความจริงแล้วรองเท้าคู่นั้นคือสาเหตุสำคัญ ลองทดสอบง่ายๆตอนนี้ ใส่รองเท้าที่คุณใส่ประจำแล้วลองเหยียบบนพื้นกระเบื้อง ลองเลื่อนเท้าไปข้างหน้าเบาๆ ถ้าขยับได้ง่ายแสดงว่ารองเท้าคู่นั้นอันตราย รองเท้าที่ดีต้องไม่ลื่นแม้บนพื้นเรียบ คุณเคยมีประสบการณ์เกือบล้มบ้างไหม เล่าเหตุการณ์นั้นไว้ในคอมเมนต์ มันอาจช่วยเตือนใจคนอื่นให้ระวังมากขึ้น รองเท้าอันตรายคู่ที่หกคือรองเท้าทางการที่คับเกินไป ผู้สูงวัยจำนวนมากไม่รู้เลยว่าเท้าของตนเปลี่ยนไป ความจริงคือเท้าของคนเรากว้างขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น หลังจากยืนและเดินมาหลายสิบปี เส้นเอ็นและเอ็นยึดข้อเริ่มยืดตัว ทำให้กระดูกเท้าค่อยๆขยายออก เมื่ออายุถึง เจ็ดสิบ ปีเท้าอาจกว้างขึ้นเกือบครึ่งไซส์ แต่หลายคนยังซื้อรองเท้าไซส์เดิม แม้จะรู้สึกแน่นก็คิดว่าแค่ยังไม่ชิน การยัดเท้าที่กว้างขึ้นลงในรองเท้าแคบ ไม่ใช่แค่ทำให้ไม่สบาย แต่ยังตัดการไหลเวียนโลหิต โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานหรือมีปัญหาเส้นเลือด ที่น่ากลัวกว่านั้นคือปลายประสาทถูกบีบ จนทำให้เกิดอาการชาและเสี่ยงล้มสูงขึ้น โธมัสก็เจอเหตุการณ์นี้ในวันแต่งงานหลาน เขาหยิบรองเท้าหนังคู่เดิมที่ไม่ได้ใส่มานาน ใส่แล้วรู้สึกว่าพอดีแต่จริงๆแล้วแน่นเกินไป พอถึงช่วงเย็นเท้าของเขาเริ่มแสบร้อน หลังถอดรองเท้าเขาเริ่มมีอาการชาตามปลายเท้า เขาไม่รู้ว่านั่นคืออาการของปลายประสาทอักเสบ ที่กินเวลาหลายสัปดาห์ และทำให้เดินเซบ่อยครั้ง อาการปวดเท้าเปลี่ยนท่าทางการเดิน ส่งผลต่อเข่าสะโพกและหลังตามมา แค่วันเดียวในรองเท้าที่คับเกินไป อาจสร้างปัญหาในการเคลื่อนไหวนานหลายเดือน สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือขนาดความกว้างของเท้า อาจเปลี่ยนไปโดยที่ความยาวยังเท่าเดิม แม้รองเท้าจะดูพอดีแต่ก็อาจแคบเกินไป และรองเท้าอันตรายคู่ต่อไป คือสิ่งที่หลายคนทำอยู่ตอนนี้โดยไม่รู้ตัวเลย รองเท้าอันตรายคู่ที่เจ็ดคือการไม่ใส่รองเท้าเลย หลายคนคิดว่าเดินเท้าเปล่าในบ้านเป็นเรื่องธรรมดา มันดูเป็นธรรมชาติและรู้สึกสบาย แต่หลังอายุ หกสิบ ปีการเดินเท้าเปล่าเสี่ยงมาก เสี่ยงต่อการล้มเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเท้าไม่ได้รับการรองรับหรือ support ระบบทรงตัวต้องทำงานหนักขึ้นทุกก้าว โดยเฉพาะบนพื้นแข็งอย่างไม้หรือกระเบื้อง พื้นบ้านสมัยใหม่เพิ่มแรงกระแทกมากกว่าหญ้าหรือพรม แรงกระแทกจะส่งตรงไปที่ข้อเข่าและข้อเท้า สำหรับคนที่มีข้อเสื่อมหรือโรคข้ออยู่แล้ว การเดินเท้าเปล่าอาจเร่งให้แย่ลง โทมัสเรียนรู้บทเรียนนี้แบบเจ็บตัว เขาเดินเท้าเปล่าในครัวแล้วเหยียบเศษขนมปัง เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเพราะเป็นเบาหวานและปลายประสาทชา แผลเล็กๆกลายเป็นแผลกดทับขนาดใหญ่ ต้องรักษานานถึงสามเดือนและต้องทำแผลเฉพาะทาง สิ่งนี้หักล้างความเชื่อว่าเดินเท้าเปล่าเป็นธรรมชาติ ร่างกายคนหนุ่มสาวมีไขมันรองรับและความรู้สึกเต็ม แต่เท้าสูงวัยต้องการการปกป้องมากกว่า หมอศัลยกรรมเท้าดรซาราเจนกินอธิบายไว้ว่า การเดินเท้าเปล่าเหมาะกับบางคน แต่สำหรับผู้สูงอายุเหมือนถอดโช้ครถที่พังอยู่แล้ว คุณกำลังดูวิดีโอนี้แบบเท้าเปล่าอยู่หรือเปล่า คุณอาจต้องคิดใหม่หลังจากได้ดูรองเท้าคู่สุดท้าย เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงวัยทำผิด และไม่มีใครบอกให้รู้เลย รองเท้าอันตรายคู่ที่ แปด คือแนวคิดที่ว่ารองเท้าคู่เดียวใช้ได้ทุกกิจกรรม หลายคนคิดว่ามีรองเท้าดีๆคู่หนึ่งก็พอแล้ว แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้นเท้าต้องการการรองรับเฉพาะกิจกรรม รองเท้าที่เหมาะกับเดินเล่นอาจไม่เหมาะกับทำสวน หรือเดินบนพื้นที่ลื่นเช่นพื้นหินหรือพื้นเปียก แต่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงวัยใส่รองเท้าคู่เดียวทำทุกอย่าง โทมัสก็เคยคิดแบบนี้เขามีรองเท้า New Balance คู่หนึ่ง ซื้อมาเกือบ สามพันห้าร้อย บาทและใช้ทำทุกอย่าง เดินเล่นทำสวนไปโบสถ์หรือออกงาน ดูเหมือนคุ้มค่าและประหยัดดี แต่จริงๆแล้วทำให้การเคลื่อนไหวแย่ลง เวลาทำสวนรองเท้าคู่นั้นไม่รองรับแรงข้าง เขาจึงต้องรับแรงผิดท่าตอนย่อลุก พอเอาไปเดินบนทางเท้าดอกยางก็เต็มไปด้วยดิน ทำให้ลื่นง่ายและเสื่อมเร็วกว่าปกติ การใช้รองเท้าผิดประเภททำให้รองเท้าเสื่อมเร็ว และทำร้ายเท้ามากกว่าที่คิด นี่จึงเกิดแนวคิดใหม่ ระบบสามโซนสำหรับผู้สูงวัย หมอเท้าแนะนำให้แยกรองเท้าออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือรองเท้าสำหรับใช้ในบ้าน เพื่อป้องกันการล้มตั้งแต่ก้าวแรกหลังตื่น ควรมีส้นหลังหุ้มพื้นยางกันลื่นและใส่ง่าย โทมัสพบว่าแค่เปลี่ยนรองเท้าในบ้าน อาการตึงเท้าในตอนเช้าก็หายไป กลุ่มที่สองคือรองเท้าใช้งานประจำวัน ไว้ใส่ไปซื้อของเดินเล่นหรือทำกิจกรรมทั่วไป ควรมี support อุ้งเท้าเบาะรองรับแรงกระแทก และดีไซน์มั่นคงมีแถบรัดแน่น หลังเปลี่ยนมาใช้รองเท้าประจำวันที่เหมาะสม อาการปวดเข่าของโทมัสหายไปในไม่กี่สัปดาห์ กลุ่มที่ สาม คือรองเท้าเฉพาะกิจกรรม รองเท้าเดินออกกำลังควรยืดหยุ่น และรองรับส้นเท้า รองเท้าทำสวนควรมีข้อเท้าหุ้มและพื้นหยาบ รองเท้าออกงานควรดูดี แต่มีเบาะรองเท้าแบบพิเศษ ระบบสามโซนนี้ไม่ใช่แค่ดีต่อร่างกายแต่ดีต่อเงินในกระเป๋าด้วย โทมัสวางแผนซื้อแยกตามการใช้งานจริง เขาใช้เงินกับรองเท้าประจำวันมากที่สุด เพราะใส่บ่อยที่สุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลา ส่วนรองเท้ากิจกรรมพิเศษเขาหาแบบราคาดีตามโปรโมชั่น ทั้งหมดนี้ยังถูกกว่าค่ายาแก้ปวดที่เขาเคยซื้อทุกปี แต่วิธีสุดท้ายที่เรากำลังจะพูดถึง คือสิ่งที่หมอบอกว่าช่วยเปลี่ยนชีวิตผู้สูงวัยได้มากที่สุด ทางแก้ที่เปลี่ยนชีวิตข้อที่ สาม คือแผ่นรองเฉพาะบุคคล และการปรับรองเท้าเฉพาะจุด นี่คือการแก้ที่ตรงจุดที่สุดสำหรับการเคลื่อนไหว หลายคนยังไม่รู้ว่าแผ่นรองรองเท้าทั่วไป ต่างจากออโทติกแบบเฉพาะบุคคลอย่างไร แผ่นรองธรรมดาแค่เพิ่มความนุ่ม แต่แผ่นออโทติกช่วยปรับโครงสร้างการเดิน ให้เท้าและข้อต่อกลับมาทำงานสมดุล เปรียบเทียบง่ายๆ แผ่นรองทั่วไปเหมือนแว่นอ่านหนังสือที่ซื้อจากร้านยา แต่ออโทติกเหมือนแว่นสายตาที่ตัดเฉพาะคุณ ข่าวดีคือปัจจุบันไม่ต้องเสียเงินหลักหมื่นอีกต่อไป โทมัสพบตัวเลือกกลางที่คุ้มค่า คือแผ่นรองแบบปั้นความร้อนในเตาอบ ราคาไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ให้ผลใกล้เคียงแบบสั่งตัด เขาอุ่นแผ่นในเตาแล้วเหยียบให้เข้ารูปเท้า ผลลัพธ์คือแผ่นรองพอดีกับอุ้งเท้าของเขาแปะ ไม่ใช่แบบทั่วไปที่ไม่ตรงจุด สำหรับผู้สูงวัยส่วนใหญ่ที่ไม่มีเท้าผิดรูปหนัก แผ่นรองแบบนี้ให้ผลดีถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบแพง ในราคาน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแผ่นรองเฉพาะหมอสั่ง และถ้าคุณมีสิทธิประกันสุขภาพหรือ Medicare แผ่นรองอาจเบิกได้หากแพทย์ระบุว่าเพื่อป้องกันการล้ม คำที่ควรใช้กับหมอคือออโทติก เพื่อป้องกันการหกล้ม การวินิจฉัยเช่นนี้มักช่วยให้เบิกค่าใช้จ่ายได้ นอกจากแผ่นรองยังมีการปรับรองเท้าแบบง่ายๆ เช่นร้านปรับรองเท้าช่วยขยายความกว้าง เฉพาะจุดที่บีบแน่นแค่ ห้าร้อย บาทก็ทำได้ หรือเพิ่มเบาะนุ่มตรงจุดที่รับแรงกด ก็ช่วยเปลี่ยนรองเท้าที่เคยปวดให้ใส่สบาย แค่เปลี่ยนพื้นรองเท้าเดิมเป็นแผ่นเจล ก็ช่วยลดแรงกระแทกได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทมัสนำแนวคิดนี้ใช้กับรองเท้าทุกคู่ เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมีรองเท้าใหม่ โดยไม่ต้องซื้อใหม่ ทำให้รองเท้าแต่ละคู่ใช้งานได้นานขึ้นและดีขึ้น คุณเคยลองแผ่นรองแบบนี้บ้างไหม แชร์ประสบการณ์ไว้ในคอมเมนต์เพื่อคุณจะช่วยให้ใครสักคนหายปวดเท้าเสียที กลับมาที่เรื่องราวของโทมัส หก เดือนหลังจากทำตามทั้งสามแนวทาง ผลลัพธ์ที่ได้เรียกได้ว่าน่าอัศจรรย์ เขาเลิกกินยาแก้ปวดที่เคยกินทุกวัน และสามารถเดินได้วันละ ห้าพัน ก้าวโดยไม่ปวดเลย โทมัสเล่าเรื่องด้วยน้ำเสียงตื้นตัน ความกลัวการล้มที่เคยทำให้เขาไม่กล้าออกจากบ้าน ได้หายไปหมดแล้ว ผลลัพธ์ทางร่างกายชัดเจนมาก คะแนนทดสอบการทรงตัวของเขาดีขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยล้มอีกเลย แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด ผลทางใจกลับลึกซึ้งยิ่งกว่า เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาพาหลานไปเดินป่า เขาโชว์รูปภาพตอนเดินบนเส้นทางธรรมชาติที่ขรุขระ หลานชายอายุเก้าขวบถามเขาว่า ปู่ทำไมไม่เคยพาหนูมาแบบนี้มาก่อน เขาอธิบายไม่ออกเพราะจริงๆแล้ว ก่อนหน้านั้นเขากลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลย จากคนที่เคยติดอยู่ในบ้าน พลาดงานครอบครัวดูชีวิตผ่านหน้าต่าง โทมัสได้กลับมามีชีวิตที่เต็มอีกครั้ง และทั้งหมดเริ่มต้นจากรองเท้าที่เหมาะสม จดจำสิ่งนี้ไว้ให้ขึ้นใจ รองเท้าที่คุณใส่วันนี้คืออนาคตของคุณในวันข้างหน้า การเลือกรองเท้าที่เหมาะอาจเป็นสิ่งตัดสินว่า คุณจะเดินได้อย่างอิสระ หรือใช้รถเข็นในไม่กี่ปี การตัดสินใจตอนนี้จะกำหนดว่า โลกของคุณจะกว้างขึ้นหรือค่อยๆแคบลง สรุปอีกครั้ง แปด รองเท้าอันตรายที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง รองเท้าส้นสูง สอง รองเท้าแตะคีบ สาม รองเท้าผ้าใบที่เสื่อมสภาพ สี่ รองเท้าในบ้านแบบไม่มีส้น ห้า รองเท้าพื้นเรียบลื่น หก รองเท้าทางการที่คับเกินไป เจ็ด การเดินเท้าเปล่าในบ้าน เจ็ด ความคิดว่ารองเท้าคู่เดียวใช้ได้ทุกอย่าง สาม วิธีเปลี่ยนชีวิตของโทมัส หนึ่ง วัดเท้าอย่างมืออาชีพ สอง แบ่งรองเท้าเป็นสามโซนตามกิจกรรม สาม ใช้แผ่นรองเฉพาะบุคคลและปรับรองเท้าอย่างเหมาะสม คุณประทับใจกับข้อไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาแชร์กับเราด้านล่างเลย และหากอยากได้คำแนะนำดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพราะสุขภาพของคุณในอนาคตเริ่มที่เท้าของคุณวันนี้